สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Mr.Boom และนี่ Mr.Oe จากรายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมปกติเราสองคนเนี่ยไม่ค่อยจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคนดูเลยนะพี่โอเราทำรายการมากันประมาณสองปีกว่าแล้ว
ใช่บูมบูมควรจะใช้คำว่าเราไม่เคยทำอะไรเลยมากกว่านะ
อืม <laughs> นั่นสิซึ่งวันนี้นะคุณผู้ชมเรามีข่าวดีมาบอกนะครับวันนี้เรามีหนังสือมองหาทำเลน่าอยู่ประจำปี สองพันสิบห้า มาแจกนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับหนังสือเนี่ยเป็น limited edition ไม่ได้ทำมาขายนะครับ
อืม อืม
คือเป็นการทำสรุป
วิเคราะห์ทำเล
ทำเล จำนวนรถไฟฟ้าหกสิบสถานีทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้ครับ
อืมซึ่งรวบรวมโดยทีมงานของ ThinkofLiving นะฮะ
ครับ
วันนี้เรามีมาแจกทั้งหมดสิบเล่มซึ่งเราอยากจะทำกิจกรรมร่วมกับคุณผู้ชมเราให้เขาทำอะไรดีพี่
ครับ เราก็จะให้ทำอะไรง่ายๆนะครับก็คือ
แบบกลิ้งกับพื้นแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
แล้วแล้วเราเป็นคนเลือกใช่ไหม
เออไม่ดี
มันคงไม่ใช่อย่างนั้น
นะฮะ
คือให้คุณผู้ชมทำอะไรที่ง่ายกว่านั้นดีกว่านะครับก็คือให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ
ครับผม
ง่ายๆก็เพียงแต่บอกว่าจาก episode ที่เราทำมาเนี่ยเป็นร้อย episode เนี่ยก็คือ
อืม อืม
ชอบตอนไหนมากที่สุด
อืม
แล้วก็ชอบเพราะอะไรนะครับ
บอกเหตุผล
เพื่อที่ว่าเราจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปปรับปรุงรายการให้ดีขึ้นด้วย
นะฮะ อืม อืมใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับแต่ละคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเนี่ยถือว่ามีค่าเท่ากันนะฮะแต่ก็คือเราจะใช้วิธีการจับฉลากผู้โชคดีแบบสุ่มนะครับว่าผู้โชคดีทั้งหมดสิบคน
ใช่ครับ ใช่ใช่ อืม
ก็ที่จะได้รับหนังสือเล่มนี้ของเราไปนะครับผม
ใช่ครับคุณผู้ชม
หมดเขตส่งคำตอบวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าห้าแปดนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันมาลุ้นรับหนังสือกันนะครับ
ครับ ใช่แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด
อืม
Subcribe ในตัวรายการเราด้วย
อืม ใช่ครับผม
จะได้ไม่พลาดชมรายการนะครับ
อืมครับ